ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU9 กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU9 แล้วด้วย MU9 แล้วแวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่มันก็บ่ได้ยินเสียงมันก็
ได้ไหมว่า คดีชมพู่คือง่าย
รองผบ.ตร.ชื่อพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับ ก็เชื่อว่า ท่านรองน่าจะมีผลงานก่อนหน้าครับ มี ผลงาน ก็ต้องดูผลงานท่านต่อไปครับ
ตอนนี้เขาได้เลื่อนเป็นไม่ใช่ท่านรองแล้วนะ <laughs> เป็นผบ.ตร.แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ดีใจกับท่านครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ทำอะไรแต่ถ้าเกิด ทำดีแล้ว คนเขาก็ต้องให้โอกาส
ลุงพลรู้สึกยังไงบ้างครับที่พี่ปัดเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็น หัวหลักในการคลี่คลายคดีน้องชมพู่แล้วตอนนี้ได้ขึ้นเลื่อนขั้นไปเป็นผบ.แปลว่าการส่งทีมมาคลี่คลายคดีนี้อาจจะมีมากขึ้น
ครับ ก็ดีใจครับภูมิใจมากด้วยที่ทาง ว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่ที่จะ ส่ง ปราบเนาะมือปราบนะครับมาช่วย คลี่คลายคดีน้องชมพู่
ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีใช่ไหม
ครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการคือ ใครทำผิดก็ต้องได้รับความผิดต้องได้รับผิด
ในตัวของลุงพลมีอะไรอยากจะบอกกับผบ.คนใหม่บ้างไหมว่าทำคดีตรงไปตรงมาหรือว่าอะไรยังไง
ก็อยากจะให้ท่าน ทำงาน เพื่อประเทศชาติและก็ประชาชนทุกคนครับ ทำงานแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาทำให้ ไม่ว่าจะเป็นคดีใดก็แล้วแต่ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านตลอดไปครับ
ตอนนี้ยังเป็นห่วงไหมครับว่าตัวเองอาจจะ ยังไม่พ้นข้อครหาแล้วผบ.คนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เท่าที่ดูทุกวันนี้ก็ ถ้ายังไม่มีการแถลงก็ยังคงเป็น หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่อยู่ใต้ตาของเราครับ ก็ต้องรอวันที่จะมีการแถลงการครับ
รอ ลุงพลรอวันนั้นที่วันที่ตัวเองจะพ้นทุกอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์
ก็ทุกคนครับทุกคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับเมื่อวานนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับเมื่อวานนี้มีการโต้ไปโต้กันมากับคุณลีลาจังไปแล้วด้วยเห็นคุณลีลาจังก็ออกมาบอกว่าอุ้ยฉันไม่นู่นไม่นี่ลุงพลยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ให้ค่ายังไม่ได้มองว่า เขามา
ถ้าเกิดว่า คุณแย่จังบอกว่า
ครับ
จินตลามาเกาะกระแสคุณ แย่จังก็ไม่ควรออกมาไลฟ์อะไรก็ได้ครับไปไลฟ์หากินที่อื่นก็ได้
อืม เขาชื่อลีลาจังครับลุงพลครับ
อ๋อลีน่าจังใช่ไหม
ครับเออ ก็ตามนั้นก็คือเราไม่ได้เก็บไปคิดว่าอุ้ยเขามา อะไรเราไม่ได้โกรธเขาใช่ไหมโกรธ
ไม่ได้โกรธครับไม่ได้โกรธ
อืม
ถ้าผมรู้ว่า คุณลีน่าจัง มีคำพูดคำจาแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติครับ
อืมก็ปล่อยเขาไป
ก็ปล่อยครับก็ปล่อยวางที่เคยบอกว่าปล่อยวาง
อืม
ถ้าเจออะไรดีผมก็เก็บมาเป็นกำลังใจอะไรที่ไม่ดีผมก็ไม่ทำตาม
ถามในกรณีเมื่อวานนี้ที่มีการปล่อย MV Official ตัวหนึ่งมาซึ่งเป็นลุงพลเต้นเต่างอยเนี่ย ยอดดูเนี่ยมันทะลุเหมือนเป็นคู่แข่งของรู้จักวงดนตรีแบ็คพิงค์ไหมฮะ วง
แบ็คพิงก็ได้ยินอยู่นะ
แบ็คพิงค์เนี่ยก็ขึ้นละเป็นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
ประเทศเกาหลีนะ
อันนี้นี่เทียบเท่าเลยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับคนดูเป็นล้านในวันเดียวกันวันเดียว
ที่ว่า ก็ดีใจกับผลงานที่จินตลาพูนลาภนะครับเพราะว่าเป็นเพลงเต่างอยนี่ก็ดังมานานอยู่แล้วแล้วก็เป็นแทบจะบอกว่าเป็นเพลงอมตะก็ได้ครับ
อืม อืม ไม่คิดว่าส่วนหนึ่งที่ ทำให้ popular ขนาดนี้เป็นเพราะว่าเราด้วยไหมครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวมากเนาะเพราะว่าผมว่าก็
อืม
น่าจะเป็นที่ผลงานของพี่จินเขาโด่งดังอยู่แล้ว
อืม อันนี้ขอคำถามนิดนึงฮะเห็นมีท่าเต่างอยด้วยทำท่าโชว์หน่อยได้ไหม
ก็ท่าเต่างอย
ตอนนั้นท่ายังไงนะเมื่อกี้
ก็ท่าดึงเข้ามาประมาณนี้แหละครับ
เต่างอย
มันจะเป็นเอกลักษณ์ครับใช่ใช่ก็ดูตามคลิปครับ
เต่าก็จะดึงมา โอ้กลายเป็นว่า หลายคนนี่แคปมาเต้นยากไหมครับเต่างอยนี่
ก็ต้องฝึกครับต้องฝึกเนาะต้องฝึกจังหวะด้วย
เออ เออ ทำเต่างอยให้กล้องดูอีกรอบนะ
มันก็ประเภทว่าดึงเข้ามาอย่างนี้เนาะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าช่วงล่างเขาทำยังไงแต่
เออ เออ
ไอ้พี่
ก็พยายามที่จะ
อืม
ให้มันได้ feel ตรงนั้น
ที่เด็ดเลยเนี่ยคลิปนี้
บางคนเขาบอกว่าทำไมลุงทำอยู่คนเดียวแล้วทำไม่ลุงทำแล้วมันหล่ออยู่คนเดียว
ก็มีคนเดียวครับที่อยู่ใน MV พอไปที่ที่สองก็จะมี
เออ
ทางผู้จัดการเข้ามาแจมด้วย
เออ
ก็มีแดนเซอร์
ครับ
ก็เลยเข้ามาร่วมด้วย
อืมครับถามสุดท้ายแล้วครับวันนี้เยอะกว่าทุกวันไหมครับบรรยากาศด้านหลัง
ก็วันนี้เยอะครับวันนี้มาเยอะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเยอะ
อืม อืม ขอบคุณพวกเขา ที่ยังให้กำลังใจอยู่วันนี้
ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจที่บ้านนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งคนที่โทรศัพท์เข้ามาหาที่
อืม
เครื่องของผมก็ ขอบคุณมากๆครับที่ยังให้กำลังใจครอบครัวเรา
โอเคครับครับ
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง
มันทำไม่ถูกทำไอ้ เนี่ยแต่เขาทำเข้ามาเหมือนกับว่า เตางอย
เอาง่อย
เตางอย แต่ว่า ข้างล่างเรายังไม่รู้ว่าเขาทำยังไงไง
แต่ใน MV เนี่ยที่อย่างนี้ดึงยังไงนะสอนผมหน่อย
ครับ ก็ดึงมือเข้ามามันก็เต่างอยมันพญาเต่าพญาเต่า
แล้วลุงพลเวลามองกล้องเนี่ยมอง
ก็เขาบอกให้มองไปที่กล้องไง
อ่ะ
เขาบอกให้มองที่กล้องก็ต้องมองที่กล้องกันอย่างเงี้ยมันก็เรา
อ่า
ทำสายตาไปที่กล้อง
อืม นี่ขนาดไม่เป็นนะเนี่ย
เขาบอกมา
อ๋อถ่ายอยู่นานไหมพี่ลุงพลกี่เทค
เทคเดียวเลยครับ
เทคเดียวผ่านเลย
ถ่ายไปก็เขาก็ไปของเอง
ครับ เรียบร้อยไหมพี่ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ร้อน
ไทยรัฐไทยรัฐ
ป้าแตนไปไหนอะลุง
ป้าแตนลงไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปธุระ
ไลฟ์สดปะ ผิด
เอา ยังไงถ่ายหรือยัง เอานั่งข้างล่าง
มาแม่ยายมาถือฝากให้ป้าแตนได้อนี่เด้อ พาเดี๋ยวไปหันไปนี่ เอากระเป๋าเจ้าไปใส่ยายหนูคือจะง่อยเจ้าอยู่แม่แม่